โอเคครับ กลับมาเปิด gacha อีกรอบ ไม่ยอมฮะ รอบที่แล้วเกลือฮะ เปิดเพลงสักครู่ โอเค รอบที่แล้วเกลือเกินนะ อันนี้มีโปรมานะฮะ เป็นโปร Step Up นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาซัดกันให้หมดนี่เลยนะฮะ เริ่มจาก100 โลแรกก่อนที่เขาให้มาฟรี วันนี้คุณโยไม่อยู่ด้วยนะ เริ่มได้ดี เริ่มได้ดี อะไรตัวใหม่ฮะ อันนี้ granblue fantasy นะครับ ถ้าเกิดว่ามันลุ้งอันสุดท้ายเนี่ย มักจะเป็นตัวใหม่ ที่เรายังไม่เคยได้นะ โว้โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ เปิดตัวได้ดี หาตั้งนาน
私、あなたたちと旅をして、空の世界の未来を見たい。
ได้น้องยูนินะฮะ
一緒に行ってもいい？
โอเค ตัวเบต้าแสงช่วงนี้ ขอ save รูปก่อน โอเค เปิดตัวได้ดี เปิดตัวได้ดี อ่ะ ต่อ โอเคหนึ่งลุงหนึ่งลุงก็ยังพอไหว ซิฟ เดี๋ยวนะ น่าเกือบครบแล้ว น่าจะเกือบครบแล้ว ต้องใช้4ตัวนะ เพื่อปลดแคป รวมกันแล้ว ไปไวๆฮะ อันนี้ อันนี้เกลือ อันนี้เกลือ ผ่านไป ผ่านไป อ๋อ แต่ใช้ได้ แต่ใช้ได้ มาอีก มาอีก เรท 6% นะครับ ตู้นี้ มีโอกาสเป็นตัวใหม่ มีโอกาสเป็นตัวใหม่ โอ้โห ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง
聖騎士シャルロッテ・フェニア、押してまいるであります。
โอ้โห ชาลอตต้า คุ้ม คุ้ม โลนี้คุ้ม โอ้โห ผ่านมา40 มาแล้ว2มาอีก มาอีก ของใหม่อีก เฮ้ย เดี๋ยวนะ Destiny Knuckle อันนี้คุ้นๆ หรือว่าจะเป็น โอเค
Come back is king.
โชว์ โอเคอันนี้ต้องใช้
俺の名はシュ
อันนี้ต้องใช้
デスティニー・ノクターンの総長だ。
หมัดโชว์ต้องใช้นะฮะ ตัวละครอาจจะไม่ได้ใช้แต่หมัดต้องใช้
よろしく、団長さん。
ชิ้นนี้ดีฮะ ชิ้นนี้ดี นี่ อันนี้ใช้ได้สำหรับใครที่จะเล่นสาย ไพมอลนะฮะ ไพมอลลม ชิ้นนี้ใช้ได้ มา โอเค ลุงอีก อันนี้ซ้ำ อันนี้ลุงซ้ำ อุ๊ย โอเค ท่านี้ใช้ได้ มาอีก โอ้โห ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง มา2อัน แต่อันน่าจะซ้ำ2อันเลยมั้ง โอเค อันนี้เฉยๆ โอเค เริ่ม ดวงเริ่มไปละ ของดีออกมาเยอะเมื่อกี้ โอเค อันนี้ยังได้ อ่ะ 2อัน โอเค อันใหม่อันนึง อันใหม่อันนึง อ้าว โอเค เทียแมท แต่อันนี้ได้แล้ว อันนี้ไข่อ่ะ อ๋อ ยังไม่เคยมี โอเค
この呪いすら
เซเฮก
俺は糧にしてみせる。
อันนี้ยังเฉยๆนะ อันนี้ยังเฉยๆ อ่ะ อุ๊ย โอเค ของใหม่ ตอนแรกนึกว่าเกลือ <laughs> ไม่ใช่ของใหม่ แต่ได้อนูบิส โอเค ซัมมอนนะ โลสุดท้ายอะ สุดท้ายของที่แจกฟรีนะฮะ อันนี้ โอ้โห ดีมโลมาเลย โอเคฮะ อันนี้ เดี๋ยว เอาไงต่อดี เดี๋ยวรอดู 1,500 นะครับ รอบต่อไป <laughs> ไม่ต้องเติมแล้วมั้งเนี่ย จริงๆ <laughs> แต่ก็ยังมีตัวที่อยากได้นะฮะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคฮะ หลังจากง่วนอยู่สักพักหนึ่งกับ หลังจากไปนั่งคิดวิเคราะห์นะฮะ มาต่อกันอีกสักทีฮะ <laughs> ด้วยความที่เรทมันดีจริงนะฮะ แล้วก็เกมนี้เล่นยาวนะฮะ 7-8 ปีแล้ว คืออยากได้ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้มีตัวที่อยากได้อยู่นะฮะ คืออยากได้แลนสล็อตมากๆ ไม่มีสักที เดี๋ยวจะต้องเอาแลนสล็อตออกมาให้ได้นะฮะ อันนี้คือเราคิดไว้แล้ว มา อันนี้คือเป้าหมาย ประเดิม โลแรก เติมปุ๊บได้ปั๊บนี่ไม่เอานะ โอเค อันนี้ตัวใหม่นะฮะ อันนี้
エイレアです。
เอเลีย
お世話になります、
น่าจะหา
団長。
ทางใช้ยากอยู่ ยังเกลืออยู่ โอเค เอาว่าอันนึงก็โอเค โอ้โห ตันจนไม่รู้จะตันยังไงละชิ้นนี้ Ruling Pen เหลืองอีกแล้ว ไม่เอาหน้า อย่าบอกนะใช้ดวงไปกับ part หนึ่งจนหมดแล้ว <laughs> ดีมโล What the fuck โอเค ยังลุ้งยังลุ้ง หนึ่งลุ้ง โอเค ไทฟอน โอเค โอเค ไทฟอน โอเค อันนี้ได้ใช้นะฮะ ตัวนี้ได้ใช้อยู่ โอเค ยังอีกทองนึง ไม่ใช่ทองใหม่ด้วย What are you โอ้โห โกมูนอีกแล้ว โอเค โอเค อันนี้ยังพอไหว หนึ่ง โอ้โห อย่างเก่า ยังไม่ออกอีกเหรอเนี่ย <laughs> ไปไวๆฮะ ไม่เสียใจเยอะ กัดฟันแล้ว แมวหน้า 6% ขอเยอะกว่านี้หน่อย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ของใหม่ ของใหม่ โอ้ โอเค ได้แล้ว อันนี้อีกตัวหนึ่งที่ยังขาดอยู่นะฮะ โอเค มิลเลอร์เบลด บอเดียนะฮะ โอเค
我が名はブローディア。人境をもって盾となり、
โอเคขอบคุณครับอีกหนึ่งแกรน
結界となりて。
เงียบกริบ เอาล่ะ ไหนๆเรามาทางนี้ละ ไปให้สุดทางฮะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบ มาฮะ โอเค มากันรอบสุดท้าย รอบนี้ต้องไม่เหมือนเดิม <laughs> เมื่อกี้ล่อซะเค็มเลย โอเคฮะ 200 สุดท้าย 200 สุดท้ายอันนี้ โอ้โห เปิดมา เปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไม่พูดเยอะอะ ต่อให้ไม่อยากพูดเยอะก็เถอะ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอเค ได้ น้องยูนิได้ชาลอตต้า ได้โชว์ ได้ตัวละครใหม่มา4ตัวนะฮะ เดี๋ยว ขอรับของก่อน ขัดก่อน refresh refresh รีดวง รีดวง โอ้โห จะไม่ได้จริงเหรอเนี่ย รีดวง ของจริงเลยนี้ เข็มจัดนะฮะ ไตจะวาย <laughs> จบที่10โลแรกก็ดีอยู่แล้ว ทำไมไม่จบที่10โลแรก โอ้โห เหลืออีก5ต้องหาที่พึ่งทางใจใหม่ เอาตัวละครธาตุน้ำมาขึ้น โอ้โห ขอละ ดีมโลมาเลย ดีมโลคือแบบว่าตามการันตีนะฮะ โอ้โห ไม่มีบวกด้วย สุดท้ายแล้วขอหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้โห เกมแม่งโคตรใจร้ายเลย หัวใจพี่มันระส่ำระสายอ้าวโอ้โห อ่ะก็ยังอ่ะลุ้งตอนจบ โอ้โห มาอันแรกเลย โอเค โอเค ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ มาอันสุดท้ายเลยนะเอง โอ้โห แต่โอเคฮะ อันนี้ชิ้นนี้ถือว่าใช้ ชิ้นนี้ถือว่าใช้ โอเค มาถึง selectable ฮะ เจ็บปวดเหลือเกิน อะไรดีวะเนี่ย มีโอลิเวียนะฮะ เราไม่ได้ไทไซโบด้วยนะสิ จริงๆแกเล่นก็อยากได้ ในช้อยหมดนี่ อันนี้ดีสุดละนะฮะ เอาเนี่ยแหละ แลนสล็อต ใช้งานก่อนไวฟุนะฮะ โอ้ my god ไตจะวาย
試練を乗り越え、新たな力を賜った。
การพนันไม่เข้าใครออกใครฮะ <laughs> เรื่องที่สองไปรวย ไปละ เจอกัน